ก็จะได้ สิบ เอ็ม ไปฟรีๆนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมน้าแอ๊ดแจก M วันที่ หก นะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับจะแจกทั้งหมด ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็คือ M ที่ทบจากเมื่อวานนะครับ วันที่ ห้า เนี่ยไม่มีผู้เล่นหาน้าเจอนะครับ สิบ เอ็ม ของเมื่อวานก็เลยทบมาเป็นของวันนี้นะครับ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ สำหรับคนที่หาน้าเจอเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็กดเดลเป็นคนแรกนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบ เอ็ม นะครับสำหรับวันนี้ แมปที่น้าซ่อนแอบอยู่นะครับ ก็คือตลาด Southern Fort นะครับ ในตำแหน่งก็จะอยู่หลบๆมุมนะครับ แถวๆ เอ็น พี ซี ขายอาหารสัตว์นะครับ ย้ำหน่อยนะครับ กิจกรรมน้าแอ๊ดแจก M นะครับ จะมีไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ จะแจกทั้งหมด หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ถ้าใครสนใจมาเล่นกิจกรรมนะครับ ก็ยินดีนะครับ อ่า เหมือนจะมีคนมาหาน้านะครับ รู้สึกจะเป็น อาชีพ วิสาทนะครับ เดี๋ยวต้องดูชื่อก่อนนะครับ ว่าเป็นชื่อคนเดิมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะ เจอก็ได้นะครับ นะ เป็นอาชีพวิสาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนาทีกันนะครับ เฮ้ย เผลอออกไปนิดนึง อ่า เหมือนจะเห็นนะครับ เหมือนจะเห็น โอเค ก็วันนี้นะครับ แจก ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ไวมาก โอเคครับ เงื่อนไขถูกต้อง เรียบร้อยนะครับ วันนี้ใช้เวลาไปแค่ ห้า นาทีเองนะครับ ไม่รับเพื่อนนะครับ ตัวนี้จบกิจก็จะลบตัวละครแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ กับผู้โชคดีนะครับ วันนี้เป็นอาชีพวิสาทนะครับ ชื่อ เอ่อ อะไรเนี่ย พานา อ๋อ พานาหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็น คนเดิมนะครับ ที่หาน้าเจอนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมเล่นสนุกกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่หกเนี่ยไวมากเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจนะครับเล่นกิจกรรมน้าแอ๊ดแจก M นะครับ เงื่อนไขแล้วก็กติกานะครับนะจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ เป็นคลิปเปิดกิจกรรมนะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรก็คือนะจะไปซ่อนแอบตามเมืองหรือพื้นที่ปลอดภัยต่างๆนะครับ ทุกๆวันนะครับก็จะแจก สิบ เอ็ม นะครับ ให้สิทธิ์หนึ่งคนนะครับ ที่เจอนะเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็กดแลกเปลี่ยนเป็นคนแรกนะครับ ก็จะได้ สิบ เอ็ม ไปฟรีๆนะครับ ยังไงใครที่สนใจจะเล่นนะครับ ก็ยินดีนะครับ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อนำมาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย